เอาละฮะอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลกคลิปนี้มาถ่ายดูนี่ เพิ่งมาเห็นไอเดียดี นี่น็อตล้อ นี่เชียงกงญี่ปุ่นผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยนี่ไอเดียดีไหมของพี่ไทยนะเนี่ยปากกามาขีดให้มันเป็นเส้นอย่างนี้ขีดเพราะว่าอะไรเพื่อจะได้รู้ว่าน็อตล้อแม่งหลุดหรือเปล่าต้องขีดทั้งหมดนะ อันเนี้ยไว้ยึดล้อในอันเนี้ยยึดล้อนอก มันยึดคนละส่วนกันนะแล้วก็กระทะล้อ ถ้าตัวไหนหมุนมีการเคลื่อนตัวก็แปลว่าน็อตล้อแม่งคลายแล้วไอตัวแกนในแม่งก็คลายได้เหมือนกันนะเว้ยเคยเห็นอยู่ นะ เนี่ยให้ดูล้อสองล้อ เดี๋ยวถ่ายไกลๆดีกว่า ทำไมล้อรถสิบล้อแม่งเถอะ เสือกชอบหลุดกันจังส่วนใหญ่มันหลุดจากดุมล้อเว้ยถ้าหลุดจากดุมล้อนี่แม่งมาทั้งคู่เลยทั้งสองล้อนี่แหละ ก็น่าจะด้วยลูกปืนล้อแตกหรือมั้ง หรือไงวะหรือไม่งั้นก็ไอ้น็อตที่ล็อกดุมล้อน็อต ใช้คำว่าน็อตล็อกลูกปืนล้อดีกว่า น็อตล็อกลูกปืนล้อแม่งหลุดมันคลายอะไรด้วยเหตุผลประการใดมันก็หลุดมาทั้งคู่แหละ น้อยนะที่แบบว่าน็อตล้อขาดแล้วล้อมันจะหลุดอ่ะถ้าน็อตล้อมันขาดมันคลายเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าขาดได้ถึง10ตัวพร้อมกัน ถ้ามันขาดสมมติขาดไป4ตัวแล้วแม่งเหลือ4ตัวใช่ไหม กระทะล้อแม่งจะฉีกออกและ4ตัวที่มันอยู่อ่ะมันก็หนีบไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็มีเนื้อเศษของกระทะล้ออยู่แล้วก็ล้อเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาก็คือน้ำหนักมันหนักเกินมันก็กด ไอ้ตัวที่หลุดมันไม่ได้หนีบไงมันก็ฉีกบ้ง ล้อก็กิ้งตุดิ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 งนะ อันนี้ผมมองว่าทำไม ล้อน็อตล้อมันถึงชอบขาด กันบ่อยก็เป็นเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะว่า ร้านปะยางเมืองไทยอ่ะแม่งใช้ ลมในการอัด น็อตล้อแรงเกินไป140 160 ปอนด์แล้วก็ปรับไอตัวบล็อกลมอ่ะที่เป็นแบบปืนแลมโบ้อ่ะคือบล็อกลมที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นะ ลองไปดูฮะร้านปะยางสิบล้ออ่ะบล็อกลมปืนแลมโบ้เป็นแบบไหนไปดูเอาเอง แม่งก็ปรับเบอร์5คือแบบแม่งยิงทีไฟแลบอ่ะยิงเข้ายิงออกทีไฟแลบอ่ะคือมันตั้งเกินสเปคอ่ะผมก็พูดตรงๆผมก็ไม่รู้ว่าการยิงน็อตล้อต้องใช้ระดับไหนเบอร์ไหนแต่ที่ผมดูในคลิป การแข่งขัน ไอ้รถฮีโน่ดาก้า ฮีโน่ส่งฮีโน่500ไปแข่งขันอ่ะ ล้อมันใช้ล้อเดียวก็จริงแต่แนวคิดมันก็ไม่ต่างกันหรอก กระทะล้อแม่งก็ใช้เบอร์ 22.5 นิ้วเนี่ย แต่มันใช้เบอร์ยางที่ใหญ่กว่านี้เป็นยางออฟโรด แต่เอาเป็นว่ายิงน็อตล้อไงมันก็ต้องยิงพอกันแหละว่ารถแข่งกับรถบรรทุกนะ ดุมล้อแม่งก็ไม่ต่างกันอ่ะ แม่งใช้บล็อกลมอันเล็กอ่ะ บล็อกลมใหญ่กว่าบล็อกลมที่ยิงน็อตล้อรถเก๋งรถกระบะใหญ่กว่าแค่อีก step เดียวอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าขนาดไหนว่ากี่หุนก็ไม่รู้ แม่งยิงปืดปืดปืดออกแล้วไม่ต้องใช้บล็อกลมปืนแลมโบ้ยิงเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วปั๊มลมที่มันอยู่ในรถบรรทุกดาก้ามึงจะไปเอาแบบปั๊มลมแบบร้านป่ายางเมืองไทยมันก็คงไม่ใช่ว่ะมันก็จะไปปั๊มอะไรได้แรงขนาดนั้นถูกไหม งั้นก็ยังมองว่ามันไม่ได้อัดอะไรแน่นขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่ง ต้องมาบวกกับเรื่องศาสตร์การยิงน็อตล้ออีก ส่วนใหญ่ร้านป่ายางแม่งยิงทีมุดเอาล้อใส่ปุ๊บ ป่ายางอะไรเรียบร้อยเปลี่ยนยางเรียบร้อยนะ แม่งก็ยิง แบบเนี้ย ใส่ปุ๊บตัวนี้ใส่ ตัวนี้ใส่แม่งยิงแน่นปื๊ด แล้วแม่งก็มายิงตัวนี้แน่นปื๊ด แล้วมันก็ค่อยไล่ทุกตัวปื๊ดเนี่ย อันเนี้ยที่ผมเข้าใจแม่งก็ผิดสูตร ที่ผมคิดว่ามันน่าจะถูกต้องคือว่าใส่ล้อปุ๊บยิงตัวนี้ประคองยิงปึ๊ดแน่นให้มันแตะปุ๊บหยุด ยิงปึ๊ดตัวนี้แตะแน่นหยุด ยิงปึ๊ดตัวนี้แตะแน่นไขว้เป็นรูปดาวไขว้ไปไขว้มา เหมือนขันฝาสูบอะ ปุ๊บแล้วค่อยมายิงแน่นยิงปื๊ดแน่นหนึ่งยิงปื๊ดแน่นสองยิงปื๊ด ปื๊ดยิงแน่นค่อยๆอัดอย่างงี้ แต่อย่างว่าร้านป่ายางใครแม่งจะมาทำเสียเวลาแล้วไอ้บล็อกปืนลัมโบ้แม่งก็โคตรหนักใครแม่งจะมาทำให้เราก็ไม่ทำให้หรอก ก็เนี่ยฮะใช้ไปอย่างนี้ อย่างว่าแม่งปะยางที100 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นแบบยางเรเดียนไร้ยางในปะที450นะฮะยางอย่างเงี้ย แผลเดียว450 500 600แล้วแต่ที่นะฮะ อ่ะงั้นใครแม่งจะมาทำมันก็ไม่ทำหรอกร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยใครจะมาสนใจลูกค้าน็อตล้อมึงขาดเขาก็มีรายได้อีกเขาก็มาเปลี่ยนน็อตล้อให้เราอีกนะ ฮะก็มีเท่านี้ ก็ไปดูเอาเองส่วนใหญ่ร้านปะยางแม่งอย่างเงี้ยหมดแหละ ตั้งเบอร์ลมก็ตั้งแรงแรง อัดบล็อกลมก็ตั้งเบอร์แรงสุดอีกนะฮะ ก็น็อตล้อก็ต้องใช้น็อตล้อแท้นะครับ ไปคุยมาหลายๆคนแล้วบอกว่าน็อตล้อแท้ดีที่สุดน็อตล้อเทียบยี่ห้อนู้นดียี่ห้อนั้นดีแม่งดีไม่จริงเขาพูดว่าอย่างนั้นนะ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ง่ายๆรถเก๋งรถกระบะเหมือนกัน ผมไปดูไอ้คลิปฝรั่งที่แม่งไปบิ้วรถเก่าอ่ะ ผมตะลึงเลยนะมันใช้ บล็อกไฟฟ้าไร้สายเคยเห็นนะ มันจะไปแรงสักเท่าไหร่อ่ะต่อให้มันเป็นของเมกันแท้เป็นเกรดองเกรดเอ มันจะไปยิงแรงได้เท่ากับบล็อกลมได้ไงวะก็คิดดูดิว่าเอ้ยรถเมกันรถแม่งก็โคตรหนักล้อ มันก็ไม่ได้เล็กนะเว้ยเครื่องแม่งก็โคตรแรงดังนั้นการยิงน็อตล้อมันก็ต้องแน่นตามสเปคใช่ไหมแล้วแม่งใช้บล็อก ไอ ไฟฟ้าไร้สายแม่งยิงได้อ่ะยิงเข้ายิงออกได้ก็คิดดูว่าแม่งโคตร มองไงก็ไม่แน่นอ่ะ นั้นเมืองไทยแม่งอัดกันแรงเกินก็ดูดิคุณเปลี่ยนยางข้างถนนทีขันน็อตล้อออกไหมล่ะก็ไม่ออกต้องเอาค้อนฟาดไอ ตัวขันออกอ่ะ ลำบากลำบนนะฮะ ก็นั่นแหละ สรุปเมืองไทยแม่งขันกันแน่นเกินไปนะฮะ มองแล้วน็อตล้อ10 ล้อคงไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นหรอก นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกขอบคุณครับ